เมื่อกี้มันน่าจะเป็นตรงติดตรงที่พรมแดงมากกว่าแต่ว่านะ ไอ้ตรงที่เป็น สีแดงอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นป้าย นี่คืออะไร ป้ายบอกทางมันมีอยู่นะ ที่จริงอ่ะ เห็นอยู่ ต้องการให้ชาวบ้านมีที่นั่งเล่น พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตรงนี้ มานั่งธรรมดาดีกว่า นี่ทุกคน นั่งแบบคู่ ก็เลยสร้างดอกไม้ขึ้นมาหนึ่งดอก ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่า นั่งพักผ่อนหย่อนใจก่อนออกจาก อาราม ออกจากตรงเลี้ยงสัตว์ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ไม้คู่ หนึ่ง พักหย่อน พักผ่อนหย่อนใจ อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้คือหันหน้าทางนี้ใช่ไหม อันนี้หันหน้าทางไหนนี่ เอาใหม่ หันหน้าไปค่ะ บ่อน้ำมีแล้วใช่ไหม ไหนบ่อน้ำ ที่นี่บ่อน้ำเนี่ยเอานี่ไง บ่อน้ำมันมองไม่ค่อยชัด ไม่ได้ ไม่มีตังค์ ตังค์ไม่พอ เดี๋ยวมาทำตรงนี้นะคะ ตอนนี้เรา บ้านไม่เพียงพอเข้าถึงไม่ถึงบ้านเรือนเดี๋ยว คนนี้เหรอ ไม่พอใจเก็บภาษี เธอเป็นสามัญชนแล้วนะ เธอก็ต้องยินยอมดิ เดี๋ยวสร้างโบสถ์เพิ่มให้นะคะ เรามีโบสถ์กี่ที่แล้วหนึ่งนะ สอง รับคนก่อน เรามีโบสถ์ที่ไหนอีกที่หนึ่งคะ นี่โบสถ์ หรืออยากได้ใกล้กว่านั้น ตรงนี้อยากได้โบสถ์เหรอ หมู่บ้านนี้ อ่ะ โบสถ์อยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน แต่ยังไม่มีเงินไง เอามาขึ้นมาก่อนแล้วกัน ขึ้นโครงไว้ก่อน มีเงินแล้วทำให้นะคะ นี่นะ นี่ ก็สร้างให้เลยนะคะ จะได้มี อะไรอ่ะ อันนี้มีบ่อน้ำหรือยัง มีแล้วนะ ขอย้ายได้ไหม แล้วก็ขอตกแต่งหน่อยนะคะ ขอมานั่งด้วย มานั่งรอ มานั่ง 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 มานั่งอะไรล่ะ มานั่งรอแบบว่า รอคน กินน้ำ อันนี้อะไรคะ เบอร์รี่เหรอ ต้องมีขายเสื้อผ้าให้ด้วย ตรงนี้มีขายเสื้อผ้าไหม งั้นทำที่ขายเสื้อผ้าให้ด้วย เพราะว่าประชาชนต้องมีที่ขายเสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้านะคะ ขายเสื้อผ้าต้องเป็นสีนี้ค่ะ ตั้ง เบอร์รี่เรามีน้อยแล้วเหรอ ทุกคน ค่อยๆทำไปนะคะ เดี๋ยวเราพอแล้วนะ เราก็จะรับคนสัก 250 แล้วก็มาดูแลประชาชนของเรา 250 คน หรือเอา 300 ดี เอา 300 ดีกว่า ตรงนี้บ้านพอปะ 250 ก็พอมั้ง ไม่สามารถสินค้า ทำไมอะ ยุ้งฉาง อันนี้คือไม่มีหน้าที่กำลังรองานเหรอ ไม่มีที่เก็บ เราซื้อที่ตรงไหนไว้นะ ตรงนี้คืออะไร งั้นเรา ตัดตรงนี้เลยนะคะ ไปมีงานหรือยัง อันนี้คือหินเต็ม ไอ้ลงสกัดหินค่ะ เนี่ยเพิงขัดหิน เพิงขัดหินเรามันไม่มีอ่ะ ก้อนหินตั้ง100นะ เพิงขัด เอาอันนี้คืออะไร เต็นท์แกะสลัก แล้วก็อันนี้คืออะไรกองไฟสงบ โต๊ะแกะสลัก แล้วก็อะไร ลังหิน อย่างด่วนอย่างว่องอย่างไว คนดูแลแค่คนเดียว อันนี้อะไรคะ เยอะยัง ขายผลิตต่อได้ ประชากรแถวนี้เป็นไงบ้าง อันนี้ไทยบ้านยังไม่เปลี่ยนอ่ะ ยังไม่มีช่างเหรอ ตรงนี้มีเสื้อผ้าขายหรือยังคะ อันนี้ขายอะไร ขายเสื้อผ้าแต่ไม่พอนะ อันนี้ไปไหนนี่ ขนมปัง ถ้ามี มอดลงไอ้มันก็จะมีข้าวโพดด้วยใช่ไหมแต่เราไม่ได้ลงมอดเลยนะทุกคนไม่ได้ลงเลยอันเนี้ย เซิร์ฟนี้ไม่ได้ลงเลย ก็เซิร์ฟหน้าอีกเซิร์ฟหนึ่งเราสร้างไว้เราลง mod ด้วยเดี๋ยวค่อยมาเล่นกัน อันนี้น่าจะสำเร็จแต่ว่าความที่แบบว่าอันนี้มันยังไม่ผ่านทุกคน มันก็น่าจะแบบว่าไอ้ตรงนี้ ที่เรา ยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้เปิดนี่เราอยากจะเปลี่ยนตรงเนี้ย เนี่ยนี่ก็ยังเป็นเลเวล1ตรงนี้ใครต้องการคนเมืองคนเหมืองอะไรบ้างนี่คืออะไร มีคนเป็นไพร่อยู่เยอะอยู่นะ คนหาของป่า นักบวช ช่างขัด หมดแล้วอะหมดแล้วคน ติดลบน้อยลงเหรอ เพิ่มขึ้นนี่หว่าตอนแรกมันเยอะกว่านี้นะ จะว่าดีขึ้นเหรอ ไม่เลย ตอนนี้เราต้องการอะไร เดี๋ยว นะ เราต้องการอันนี้ขนมปัง50งั้นอันนี้เราเดี๋ยวนะเราอย่าพึ่ง ขนมปังเราอย่าเพิ่งส่งออกนะคะ เราต้องการเท่าไหร่นะ ขนมปัง50ได้เลยค่ะ ยืนยันเลย แล้วก็ ท่านขนมปัง50แล้วเรางั้นเราเอาเก็บไว้ก่อน50เราต้องเก็บขนมปังไว้50นี่ไงเรามีแค่5ใช่ไหม60แล้วกันค่ะ แล้วเราก็ต้องการหิน เครื่องมือ หิน ตอนนี้หินขัด ตอนนี้เรามีประชากรเท่าไหร่38 จุดรับคนเราอยู่ไหนนะ นี่ตรงนี้ เราว่าจะทำอะไรให้มันเด่นๆนะลืม หิวข้าวนะคะทุกคนเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวเรามาทำปรับปรุงใหม่นะคะ ตรงนี้ต้องการอะไร ให้สามัญชน ได้แค่หลังเดียว แล้วหลังนี้คืออะไร หลังนี้คืออะไร จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ไหมบ้าน ยังมีอีกโซนหนึ่งที่เราไม่ได้ไปทำอ่ะ โซนหนึ่ง ฝั่งตรงนู้นฝั่งตรงแร่นะคะยังไม่ได้อัพ ปูถนนเหรอ มันมีปูถนนไหม ตอนนี้อีก10คนนะคะที่เราต้องการ ตอนนี้คนล่าเนื้อเราเยอะไหมตกปลาเท่าไหร่ ปลาละ40เองอะปลาเราไม่มีเหรอ ตรงนี้ขายเสื้อค่ะ เราว่าเราจะไปปลดล็อกนี่นะ มัน250ทุกคน ภาษีมาพูดเรื่องภาษีกันดีกว่า คือประชาชนของเราจะอยู่แบบว่า เฮ้ยเราว่าเราโครงสร้างโบสถ์เสร็จแล้วเหรอคะ ทำไมไม่มีใครมาหาเราเลยอ่ะ มีเรื่องตำแหน่งไหม ปลดล็อกเครื่องทำพวกเพชรพวกพลอย อันนี้มาแล้วนะคะ แล้วก็ไปทำที่ไหนอ่ะ นี่เครื่องประดับ ใช้เงิน500เลยนะ500แร่ทองไม่มีดิคะทุกคนแร่ทองมันอยู่ไหนอ่ะ ขุดแร่มันก็ยังไม่มันยังไม่เกิดเลยนะ ที่ขุดแร่หรือว่ามันสกัดเอา เราจะเอาโรงงานไว้ไหนดีเอาอัญมณีที่แบบ อัญมณีมันต้องการปกป้องเปล่าคะ ใช่ไหม อัญมณีมันต้องการปกป้องไหม ไม่ต้องเหรอ แต่เราทำในเมืองเนี่ยดีเหมือนกันนะตรงเนี้ย นะคะ ใกล้บ้านคนเกินไปแล้วก็ออกมาตรงนี้หน่อย สร้าง ตรงที่เราสร้างคืออะไรเอ้ยเราไม่ได้ทำโรงหลอมเหล็ก โอ้ยไอ้บ้า ดูผิดอันได้ไงวะ อันนี้มันนี่ <laughs> นี่ขึ้นโครงไว้ เราต้องทำอันไหนก่อน ทำอันนี้ก่อนนะคะ นั่นไงเห็นไหมเราบอกแล้วมันต้องการการปกป้อง งั้นเราต้องทำตรงนี้ค่ะ อีกอันนึงก็คือเหมือนกัน โอเคมีเงินแล้วก็มาทำกัน2อย่างนะคะ 1,000 เฮ้ยอันนี้ตัดต้นไม้เพียบเลยแล้วก็ปลูกด้วย มีหินนะแร่ ที่เราซื้อใหม่อยู่ไหนนะ ตรงเนี้ยมีแร่ไหม สำรวจกันนะคะ มันมีแต่แร่เหล็กเนี่ย ทุกคน มองไม่เห็น ตรงนี้มันใกล้อะไรอะ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านที่ปศุสัตว์ อันนี้ยังเหรอ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า อีกโซนหนึ่ง ของเมืองที่ทำการดู ฟาร์มแกะนี่ว่า แล้วก็ข้าวที่จริงแกะควรจะมีอยู่ตรงนี้ไหม นี่ เนาะ ย้ายไหม ย้ายแกะออกไปไหมแล้วตรงนี้ปลูกแต่ข้าว เนี่ย ล้อมรั้วล้อมรั้วล้อมรั้ว ล้อมรั้วแกะหน่อยดีกว่าทุกคน ประตู แล้วก็อันนี้มาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นอีก งั้นก็เอาไว้นี่แหละ ฟาร์มแกะฟาร์มแพะฟาร์มอันนี้ น้องออกมาอยู่ข้างนอกอ่ะเอาออกก่อน แกะอะไรเข้าไปอยู่ข้างใน40 คนนะคะ ตรงนี้แออัดไหม ติดลบ103อยู่ตรงเนี้ย เราต้องทำอะไรเพิ่มอ่ะถึงจะแบบว่า ประชาชนของเราถึงจะมี กินมีใช้พอเพียงคะ ตอนนี้เขากำลังดูแลรักษาบ้านที่แบบ อันนี้ลงอะไร ทำเนยคะ เพิ่มคนเลยเพิ่มคนหน่อยก็ได้อะ อ้าวคนฟาร์มนมมันมีแค่คนเดียวนี่เอาน้องเอาคนนี้มานี่ก่อน ขอคนหนึ่ง ฟาร์มนมมีคนเดียวอันนี้